ไม่ได้แอมคือดอก อ๋อ อัลโหลจะโทรหาใคร อัลโหล อัลโหล อัลโหลโอ้ย นิ่งนังนิ่งนังนิ่งนัง ป๊อกอุ้ย เบอร์ดีเอ็มก็เด้อ ว้าวว้าย รุนแรงเกินไปหรือเปล่า อัลโหล อัลโหล โอ้อัลโหล น้องโทรหาใคร ว้าย น้ำลายไหลแล้วจิ๋ว โอ้ย อัลโหลนี่อัลโหลอยู่นี่ ว้าย เอา อัลโหล เจ็บ เอ้ยโอ้ย บไดแอมเคยเดิก น้ำลาย น้ำลายไหล น้ำลายไหลเก็บน้ำลายเก็บน้ำลายเก็บน้ำลายก่อน ฮัลโหล จิ๋วตกใจ เอามือออกมาเดี๋ยวนี้ ตบมือแปะๆกัน อ๋อเก่งจังเลย แล้วตาหวานด้วยค่ะ จับปูดำโอ้ครบมาครบมาครบ Give me five เก่ง ตาหวานตาหวานด้วย ตาหวานด้วย เอาโบ <laughs> เอาโบอีกแล้วมาไม้จะหัวอะไรเนี่ย จับปูดำตบมือแปะๆด้วยตบมือแปะๆก่อน เก่งมากอ่ะอะโลก่อน อะโลสิ อะโล น้องโทรหาใครบอกสิโอ้ ได้จิวจะเล่นแบบนี้ใช่ไหม ได้ ได้เลย ได้เลย งบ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 เจี๊ยบเจี๊ยบเอาไปดิแอมก็ได้ บ่ได้แอมก็ได้ ตะวัน ตะวันกัน บ่ได้แอมเคยดอก บ่ได้แอมเคยดอก อะไรกัน ตะหวานด้วย ตะหวานด้วย บ่ได้แอมเคยดอก บ่ได้แอมเคยดอก ฮัลโหล แล้วใครจะเอาให้น้อง พี่ป๊อปยิ้มให้น้องหน่อยครับ บ่ได้แอมคือดอก บ่ได้แอมคือดอกบ่ได้แอมคือดอก อะดีดีดีอันนิ่งนองนิ่งนอง อันนิ่งนองนิ่งนองเอาเก่งจังเลยตาหวานหน่อย ตาหวานก่อน ตบมือแปะๆจับปูดำ จับปูดำ จับปูดำ ไฟกันนะ โอเค ตาหวาน ตาหวานด้วย หัว ไหล่ ไหล่ ตรงนี้คือไหล่ อะไรจ๊ะ อะไร ไฟกัน ไฟกัน ไฟ บ่ได้แอมเคยดอก บ่ได้แอมเคยดอกไปไหนละอ้วงอ้วงไปไหนละอ้วงอะตัวเบตัวเบตัวบีตัวเธอ บ่ได้แอมเคยเออว้าย ว้าย ว้ายน้ำลายไหลแล้วอ้วนหนึ่งสองเอ้ย อุ้ย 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 เอ้ย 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 หนึ่งสอง น้ำลายไหลแล้วอ้วน ตบมือแปะแปะ ตบมือแปะแปะ Give me five อารมณ์จาก give me five ตบมือแปะแปะ ตบมือด้วยตบมือแปะแปะกันเกอ๋อ ตาหวานด้วย น้ำลายน้องนั่นแหละ โอ้ยเอาโบ ตาหวานด้วย เอาต่อต่อต่อด้วยตาหวานโอเก่ง วาย วาย อุ้ยบ่ได้แอมไข่ดอก ว้ายโอ้ยมันไปไหนแล้ว เจลโอ้โหลูกบอลอยู่ในใต้โซฟาเยอะแยะเลย อุ้ย เอานิ่ง นิ่ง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 งงว้าย จิวจิวรับจิวจิวรับ โอ้ย หนึ่งสองโอ้ย โอ้ย อันหนึ่งสองรับโอ้ย เว้ย เว้ย ว้าย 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 ไปไหนแล้ว จิ๋วดูหนึ่งสอง แมว ว้าย อะไรเนี่ย อะไรนี่ เก่ง ไฟกัน ไฟกัน กินไม่ไฟ เอานิ่ง เฮ้ย เอานิ่งอยู่ดีๆก็นิ่งเอา เอา น้ำลายน้อง บอกเอาไม้น้องหน่อยเช็ดน้ำลายให้หน่อย เก่งน้องเก่งน้องเก่งเน้นชน หนึ่งสอง เอา หาพวงอะไรเนี่ยโอเค ชัดจิ้ว เอา อยากนิ่งก็นิ่ง เอ้าเหมือนชัด จับปูดำขยำปูนะเอ้าจิ๋วนี่หนูจะนิ่งหนูก็นิ่งหนูจะหัวเราะหนูก็หัวเราะเหรอ ได้เหรอ หนึ่งสองเอ้ย ว้าว มันล่วงไปหลายลูกแล้วนั่นใต้โซฟาน่ะไปอีกแล้วสีเหลือง เอา <laughs> อยู่ดีๆพอหันมาหาน้องหน่อย อี พอหันมาน้องหน่อย
เฮ้ยผมว่าอะไรลูก เป็นอะไรคะ
พี่หมุนนอนพอ
เป็นไรคะ ว่า อะไรนะ ฮะ อะไรนะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ อาจารย์
เอาอย่างนี้ก็ได้ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายละ กินนมหรือยังคะเมื่อกี้จิ๋วจิ๋ว
กินแล้วค่ะ
บ๊ายบาย น้องบ๊ายบายอย่างนี้ค่ะ น้องน้องบ๊ายบายเพื่อนๆอย่างนี้ น้องครับ น้องบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนบ๊ายบาย เอาอยากนิ่งก็นิ่ง